ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ใคร่ในการฟังธรรมะ ท่านจะสังเกตได้ว่า บุคคลที่รายล้อมรอบตัวของเรา ถ้าจะสังเกตก็ว่าจะมีนิสัยแตกต่างกันไปแต่ ในแต่ละบุคคลบางคนขี้ขลาดบางคนขี้โกรธ บางคนสมองช้าบางคนฉลาดบางคนหัวไว บางคนหัวปานกลางบางคนเจ้าเล่ห์เพตุบาย บางคนมายาสาไถ บีบน้ำตา บางคนก็จะบังคับพูดเอาให้ได้ดังใจตนเอง โดยไม่สนใจผู้อื่นนะเพราะว่า สนแต่จิตใจของตัวเองทำแต่ความต้องการของตนเอง แต่ตนเองเป็นใหญ่นะบางคนเป็นคนราคะจริตเห็นแสงไม่ได้นะต้องมาอยู่ในสปอตไลท์ มีนิสัยมายาสาไถโอ้อวดเจ้าเล่ห์ เพตุบายนะโอ้อวดแบบทำดีหวังผลนะ ทำ บททิพย์เนี่ยหวังร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะโดยพูดเกินความเป็นจริงนะ ก็สามารถพูดได้นะโกหกได้หน้าด้านบางทีก็สามารถโกหกพูดก็ได้หน้าด้าน โดยไม่มีจิตสำนึกหิริโอตตัปปะนะก็ความละอายแก่ ความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปนะที่ บางคนเนี่ยมันมาจากภพภูมิที่แล้วเนี่ยเป็นนิสัยที่มาจากภพภูมิที่แล้ว บางคนที่มาจาก ที่จากเทวดามาเกิดก็จะเป็น คนที่มีหิริโอตตัปปะนะถ้ามาจากภพภูมิเปรตเนี่ยก็จะมีนิสัยความโลภนะความโลภโลภมากนะ ถ้ามาจากอสุรกายก็จะมีนิสัยเป็นนักหลอกลวงปากหวานก้นเปรี้ยว หลอกลวงชาวบ้านไปวันๆนะ ถ้าไปก็ แถไถไปอีกนะปากหวานก้นเปรี้ยวเพื่อต้องการผลประโยชน์นะชอบติดสินบนไปไหนมาไหน ก็อาจจะมีของมาฝากแต่ของฝากนั้นก็ไม่ได้มาจากเงินตนเองนะขอเข้ามาบ้าง หรือ ไม่งั้นก็จะซื้อแต่ส่วนน้อยเพื่อหวังประโยชน์ในภายหน้า ไม่ได้ มาให้ไม่ใช่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้เพื่อหวังผลไม่ว่าจะเป็นเปรตหรืออสุรกาย พ้นโทษจากภูมิพระภูมิเปรตอสุรกายแล้วมาจุติตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคนหน้าด้านนะครับหน้าด้านนะ ชอบพูดโม้โอ้อวดไปทั่วนะแต่งตัวเนี้ยบางคนก็รักสวยรักงาม การที่ฝูงหมู่ชนเนี่ยในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยที่จะมีที่พึ่งทางจิตทางใจอย่างแท้จริงเป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะมีจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ในคราบนักบวชเนี่ยเข้ามาแฝงตัวบวชหากินกันในคราบนักผ้าเหลืองนะจำนวนเป็นจำนวนเยอะพอสมควรก็ไม่รู้พอสมควรนะแต่ไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ เคยได้ยินคำว่าผู้ร้ายในสายตาของประชาชนนะอันดับหนึ่งคือนะ เคยได้ยินไหมอันดับหนึ่งคือตำรวจนะคือตำรวจ เราคิดอยากเป็นตำรวจหรือไม่นะอยากเป็นตำรวจเพราะเหตุใดความจริงอยากมีชีวิตเนี่ย ที่มีทั้งเงินทอง อำนาจนะเป็นที่ ตั้งไว้ มากกว่าความอยากให้สังคมสงบสุขอย่างแท้จริงตำรวจส่วนใหญ่มักคิดเช่นนั้นเลย ถ้าเป็นพระนะเราคิดอยากเป็นพระเพราะอะไร เอาละสิคำตอบนี้เป็นคำตอบที่อยู่ในใจของพระทุกคนเนี่ย ที่มีเหตุผลแตกต่างกันคือ ก่อนเข้ามาบวชเนี่ย เราคิดเช่นใดนะบางคนก็สังขารเสื่อมอกหักตกงาน คอยงานบวชสร้างตัว ถ้าใครอยากเป็นพระก็ อรหันต์ ก็มีเหมือนกันแต่พวกเขาพวกนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะที่เห็นโทษทุกภายในวัฏสงสาร แล้วคนพวกนี้จะมีคำพูดก้าวร้าวนะ คนพวกนี้มีคำพูดก้าวร้าวแบบไม่สนโลกไม่สนกฎกติกามารยาทโดยอ้างบาปอ้างบุญนรกมาหุบปากคนไม่รู้นะถึง คนรู้เขาก็ไม่อยากเถียงนะเพราะไปพูดกับคนที่ว่า ก้าวร้าวอยู่แล้วนะมัน เถียงไปก็ไม่ชนะนะเข้ามาห่มเหลืองมีคนจำนวนมากพอสมควร รู้แต่ว่าเขาถือปัญหากันก็แค่ปลงอาบัตินะ นั่ง ตามลำดับนะ คนพาลนะเป็นคนพาลบุคคลที่ไม่รู้แต่ว่า เป็นรู้สึกต้องวางตัวอย่างไรนั้นก็มีอยู่มากพอสมควร แต่วางตัวในแบบที่ตนเคยชินเนี่ยเช่นเคยอยู่ในภพภูมินรกเนี่ยเปรตอสุรกายมาก่อนเนี่ยเคยยินแต่การถูกทรมานนะจาก พวกนี้ถูกทรมานนะอย่างเปรตก็ต้องไปนั่งพบ เป็นหินถูกสาปอะไรไป เป็นเปรตในหินไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้อะไรไปเลย เป็นอสุรกายก็เหมือนกันนะเป็นแต่นรกก็ถูกทรมานอย่างเดียวนะเคยชินแต่การถูกทรมานไม่มีโอกาสนะไม่มีโอกาสมาพบผ่านคนที่ไม่รู้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ได้ใจได้เจอเยอะละนะก็ดำเนินการตาม ประพฤติกรรมที่ตนเองเคยนะเคยถูกทำมาจนเคยชิน ตามจริตเดิมตามจิตเดิม เอาคืนโลกนี้บ้างนะโดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่ตนเองกระทำลงไปเนี่ยเป็นหนทางไปสู่ภพภูมิเดิมของตนนะภพภูมิเดิมของตนก็คือเปรตอสุรกายและสัตว์นรกไม่รู้ว่า ตัวเองนั้นพ้นโทษมาจากขุมนรกจากความเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ค่อยกลับมาทำความดีกลับมาเกิดอย่างภพมนุษย์เนี่ยเมื่อพ้นโทษ กลับมายังภพภูมิมนุษย์อีกก็เพื่อแก้ไขแก้ตัวนะในภพภูมิมนุษย์ แต่เกิดมาเป็นเปรตนะมา นานวันเข้ามันขาดแคลนในสิ่งที่ตนเคยเองมีอยู่เนี่ยเมื่ออยู่ในอำนาจก็ฝึกตนเองจนเก่งแล้ว ก็ หมู่ชนเริ่มยอมรับแล้วก็ลายเขาออกนะ เป็น ความเป็นเปรต ความเป็นอสุรกายความเป็นอสุรกายเนี่ยก็ออกมาตามภพภูมิเดิมของตนนะพอได้เกิดเป็นภพภูมิเปรตอสุรกายเนี่ยเป็นสัตว์นรกเนี่ยมันทุกข์ทรมานนะมันอดอยากนะคนที่มาจากภพภูมิเปรตอสุรกายสัตว์นรกเนี่ย แต่ก็แสดง อาการ หลอกลวง หรือละโมบโดยอ้างเหตุใดแปดแถไปแถมาจากแรกระวงแผน หาไว้ใจในการเงินการทองกันเมื่อแต่ใจก็โกงชาวบ้านเลยหันแหลกนะ จนถูกแจ้งความจับนะด้วยชาวบ้าน แจ้งจับอะไรอย่างนี้ก็ยังมายาสาไถหน้าด้านสารพัดไม่มีจิตสำนึกนะไม่มีโหริโอตปะเลยสร้างความเสื่อมศรัทธาให้กับผู้คนในพระพุทธศาสนาสร้างความแตกแยกงงแตกแยกให้กับพุทธบริษัทเลย ว่าผิดข้อบัญญัติข้อนี้มันเป็นปาราชิกหรือไม่นะแต่ละคนก็หน้าด้าน พูดเอาตัวรอดไปวันๆนะจะถือได้ถ่ายไปแถไปวันๆเอาตัวรอดไปวันๆเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่รู้ไม่เรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเราก็จะมักถูกพวกเปรต พวกภูมิพวกที่มาจากเปรตอสุรกายในนรกเนี่ยหรือเดรัจฉานเนี่ยหลอกลวงเป็นประจำต้องเสียเงินได้ทองค่านมชานีไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์รดน้ำมนต์บางตระกูลเป็นบางตระกูลตายอยู่ร่ำไปนะบางคนก็ทำไปตามเขาไปแหละนะตามประเพณีนิยมก็ทำตามไปบางคนว่ามาจากภพภูมินั้นนะแต่ก็ ต้องทำนะเพราะประชาชนต้องการนะก็ไม่พยายามที่จะอธิบายความจริงให้เขารู้นะ ก็ทำตามเขาไปจนเราฝังรากลึก เพราะความไม่รู้ของเรานะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยหลังความตายไปแล้วเนี่ยว่าคนเราจะไปไหนดวงจิตวิญญาณเดิมไปทางไหนนะจะไปทางไหนที่ออกจากร่างแล้วเนี่ย จะอมเย็นอยู่กับร่างหรือถูกนายนิรบาลจับตัวไปลงโทษเนี่ย หรือเดินล่องลอยไปสเปะสปะ เพราะไม่รู้ตัวว่าตายนะ ไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้วคลิปนี้มีคำตอบเลยหลังจากความตาย จิตออกจากร่างกายไปเนี่ยก็ยังไม่ถึงข่าว ที่นายนิรบาลเนี่ยยมทูตมารับตัวไปเขาก็ไม่มา เราก็จะค้างอยู่ในโลกนั้นเนี่ยนะ ค้างอยู่ในโลกนั้นก็ล่องลอยไปทั่วบางทีก็ไปเจอคนจิตอ่อนก็ จะไปทักทายเขาแต่อ้าวปรากฏว่าเขากลัวเขาวิ่งหนีอีก นี่แหละมันเป็นอย่างนี้พอถึงเวลาพอถึงวันที่นายนิรบาล จะมารับตัวก็คือถึงวันตายแต่ตายก่อนแล้วก็ เขาก็จะมารับตัวก็ต้องไปรับโทษทันต่อไปนะแต่ถ้าบางคนก็ตาย ถึงคราวตายจริงๆก็ จะไปสู่ มันมีนายนิรบาลมารับตัวทันทีเลยมียมทูตมารับตัวทันทีเลย ขอแก้ไขนิดหนึ่งก็ ยมทูตนั้นมีหน้าที่รับตัวนายนิรบาลนั้นมีหน้าที่ลงโทษสัตว์นรกนะ
ส่วนผู้จะไปเกิดเป็นเปรตนั้นตายแล้วเกิดทันทีเลยเกิดเป็นโอปปาติกะดังเช่นเดียวกับเทวดานะเป็นโอปปาติกะที่ตายแล้วผุดเกิดทันทีเลยไม่ต้องไปรับโทษไม่ต้องไปนรกไม่ต้องไปนั่น จะ ลงไปเกิดเป็นโอปปาติกะคือเป็นเปรตทันทีเลย
นั้นจะเป็นยังไงก็เชิญฟังบรรยายตั้งใจฟังสดับ สดับธรรมะกันต่อไป บัดนี้จักพรรณนาถึงเปตติวิสยภูมิหรือภูมิของเปรต หรือโลกของเปรตและหนทางไปยังภูมินั้นหรือโลกนั้น อันเป็นเรื่องราวที่พวกเราชาวพุทธบริษัททั้งหลายผู้ซึ่งจะต้องตายไปในวันหนึ่งข้างหน้าควรจะรับทราบเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาในการพรรณนาถึงภูมิของเปรตหรือโลกของเปรตนี้ก่อนอื่นจะขออัญเชิญเอาพระพุทธศาสนี ซึ่งมีปรากฏในมหาสีหนาทสูตรมาตั้งไว้เป็นเบื้องแรกก่อนดังต่อไปนี้ ดูกรสารีบุตรนะเราย่อมรู้จักซึ่งเปรตวิสัยทางไปสู่เปรตวิสัยและปฏิปทาอันจะยังสัตว์ให้ถึงเปรตวิสัยอันหนึ่งสัตว์ผู้ดำเนินประการใดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมก็ถึงเปรตวิสัยเราย่อมรู้ชัดซึ่งประการนั้นด้วย ดูกรสารีบุตรเราย่อมรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้โดยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ปฏิบัติอย่างนี้ ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสวนทางนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จะเข้าถึงเปรตวิสัยโดยสมัยต่อมา เราจะเหมือนบุคคลนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งเปรตวิสัยเสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก โดยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์สามัญธรรมดาทั่วไป ดูกรสารีบุตร เปรียบเหมือนต้นไม้เกิดในพื้นที่อันไม่เสมอ มีใบอ่อนและใบแก่เบาบาง มีเงาอันโปร่งลำดับนั้นมีชายคนหนึ่งซึ่งมีเนื้อตัวถูกความร้อนแผดเผาครอบงำ เหน็ดเหนื่อยสะทกสะท้านหิวกระหายมุ่งหน้ามาสู่ต้นไม้นั้นแหละโดยมรรคาสายเดียว บุรุษผู้มีตาดีเห็นเขาแล้ว ย่อมมีใจกรุณากล่าวตักเตือนอย่างนี้ว่า ดูกรพ่อมหาจำเริญ ท่านปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น ขึ้นสวนทางนั้น จักไปถึงต้นไม้นั้นทีเดียวหนา โดยสมัยต่อมาบุรุษผู้มีตาดีนั้นย่อมเห็นชายคนนั้น นั่งหรือนอนในเงาอันต้นไม้อันโปร่ง เสวยทุกขเวทนาเป็นอันมากอุปมานี้ฉันใด ดูกรสารีบุตร เราตถาคตก็เป็นเช่นเดียวกัน คือย่อมกำหนดรู้ใจของบุคคลบางคนในโลกนี้โดยใจว่า บุคคลนี้ ปฏิบัติอย่างนี้ ดำเนินอย่างนั้นและขึ้นสู่หนทางนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จะเข้าถึงเปรตวิสัย โดยสมัยต่อมาเราตถาคตได้เห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะ กายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งเปรตวิสัยเสวยทุกขเวทนาเป็นอันมาก โดยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์ดวงจักษุของมนุษย์สามัญดังนี้ ที่ ได้ผ่านสายตาท่านเหล่านี้มานี้ก็คือพระบาลีซึ่งองค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าให้พระสารีบุตรเถระ องค์อัครสาวกฟัง คราวครั้งหนึ่งในขณะที่พระองค์ทรงประทับอยู่ณราวป่าด้านตะวันตกนอกนครพระนครไผ่สาลี ท่านมีใจศรัทธาตั้งใจในพระบรมศาสนาแต่ว่ายังมีความสงสัยในเรื่องผีเรื่องเปรตที่ว่าเปรตนั้นมีเปรตมีจริงหรือไม่ พอได้อ่านพระบาลีนี้แล้ว ความสงสัยอันหมักหมมอยู่ในใจก็คงจะค่อยคลายลงไปบ้างแล้วกำลัง เมื่อไม่สงสัยและเชื่อใจว่าเปรตมีมา มีแน่ดังนี้แล้ว เราก็จะได้พูดถึงการเปรตวิสัยภูมิกันต่อไป ต่อไปก็จะเป็นการบรรยายถึงประเภทแห่งเปรตนะ เปติวิสยภูมิเนี่ยคือภูมิของเปรต ตัวโลกของเปรตนี้ เป็นโลกที่ห่างไกลจากความสุขนะไม่มีสถานที่อยู่โดยเฉพาะ เราสัตว์ที่ไปอุบัติเกิดในโลกเปรตนี้แล้ว ถึงแม้จะมีความทุกข์น้อยกว่าสัตว์นรก ทั้งหลายก็จริงนะ เปรตนี้มีความทุกข์น้อยกว่าแต่ไม่ได้ทุกข์นะทุกข์นะถึงกระนั้น ก็ยังนับได้ว่าเป็นผู้ห่างไกลความสุขไปอยู่กันมาก เพราะฉะนั้นโลกของเปรตนี้ จึงได้ชื่อว่าเปติวิสยภูมิคือโลกที่อยู่ของสัตว์ผู้ห่างไกลจากความสุขนะแปลว่าเปติวิสยภูมิเนี่ยหมายถึงแปลว่า โลกที่อยู่อาศัยของ สัตว์ผู้ห่างไกลจากความสุขนะ เมื่อกล่าวถึงชีวิตของเราสัตว์ในภูมิ แห่งเปรตนี้แล้วเนี่ย ย่อมเป็นชีวิตน่าสมเพชนะโดยเขาเหล่านั้นเนี่ย ต้องตกทุกข์ทรมานเพราะความอดอยากนะมีความหิวกระหายอย่างแสนสาหัส สัตว์เปรตทั้งหลายย่อมประสบทุกขเวทนาเพราะมีความอดอยากอาหารเป็นส่วนมาก แท้จริง สัตว์ทั้งหลายในเปรตวิสัยนั้น บางพวกมีได้บริโภคโภชนาหารเลยตลอดเวลา 2-3 พระสันดรก็มีนะคือพระเจ้าเนี่ย มาอุบัติขึ้นเนี่ย2 คน 3 คนเนี่ยพายังไม่ได้ทานอาหารหนึ่ง ให้แสบ ให้ร้อนในไส้ในท้องในพุงของตนยิ่งนัก เพราะถูกไฟในกายเผาไหม้เสียนักหนาเปรียบดังไฟอันไหม้อยู่ในโพรงไม้ฉะนั้นเปรตทั้งหลายย่อมเสวยทุกเวทนาอย่าจะนับจะประมาณไม่ได้ ความอยากนั้นเหลือที่จะขนานับได้นะความอยากในอาหารเนี่ยเหลือที่จะประมาณได้เลย ในกรณีนี้พึงเห็นเช่นนั้น ว่าเปรตบางพวกเนี่ยมีรูปร่างชั่วช้า ศีรษะร่างกายผอมและอดโซนักหนา เนื้อและเลือดของเขาก็มิได้มีเลยนะทั้งร่างกายมีแต่กระดูกและหนังที่พอกโผที่พอกหุ้มกระดูกไว้เท่านั้นเอง เพราะไม่มีอาหารจะรับประทานนะหนังท้องเหี่ยวติดกระดูกสันหลังดวงตานั้นลึกกว้างนะโดยถูกใครเขาแกล้งควักเอาออกเสียฉะนั้นผ้าผ่อนจากชิ้นหนึ่งก็ที่จะปิดร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้มีเลยผมยาวท่วมด้ามนะลกลงลังลงมาปก ปากนะปกใบหน้าเนื้อตัวเหม็นสาบเหม็นสางน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งนัก ร้องไห้ครวญครางอย่างน่าสมเพชเพราะเหตุหิวโหยอาหารไม่มีเรี่ยวแรงจะเดินเหินไปไหนเมื่อไปไหนไม่ได้ก็ได้แต่นอนอิดนอนหงายอิดโรยนะอยู่อย่างละเกะละกะและแล้วในขณะหนึ่งหูของพวกเขา ย่อมจักได้ยินเสียงประดุจคนเลี้ยง คนร้องเรียกแผ่วๆมาดังแว่วๆมาแต่ไกลว่า โสเจ้าทั้งหลายเอ๋ยนะโสเจ้าจงพากันมากินข้าวกินน้ำ โสเจ้าทั้งหลายเอ๋ยโสเจ้าจงพากันมากินข้าวกินน้ำ เมื่อไดีอย่างนั้นฝูงเปรตทั้งหลายนะเมื่อได้ยินเสียงกำบันดาลเช่นนี้ ก็ได้เนื้อดีใจเป็นนักหนา โดยเข้าใจว่ามีข้าวมีน้ำ คิดจะลุกขึ้นก็ลุกไม่ได้ เพราะด้วยแรงของแห่งตนนั้นก็มีน้อยโดยประมาณ แต่ก็พยายามพากันลุกขึ้นมาอย่างแสนลำบากลำบน บางตนพอลุกขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งก็กลับล้มคว่ำลงไปอีก และบางตนก็ล้ม ลงนอนหงายแผ่แต่ก็เสียงเรียกร้องให้ไปกินข้าวกินน้ำ ก็ยังคงดังแผ่วๆนะลอยมาแว่วๆกระทบหูใบหูอยู่เรื่อยๆพวกเขาผู้อดอยากมานานนะจึงพยายามที่จะลุกขึ้นอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อุตส่าห์เกาะกลุ่มกันนะล้มลุกล้มหงาย ในสุดก็พากันลุกขึ้นได้เมื่อลุกขึ้นได้แล้ว ก็เดินเนื้อดีใจเอามืออันเหี่ยวแห้งเนี่ย พาดขึ้นเหนือหัวแห่งตน สำแดงอาการชื่นชมยินดีที่จะได้ มีโอกาสกินข้าวกินน้ำ ก็ไปยังศีรษะสรีระร่างกายอันแสนจะทุเรศแห่งตนไปสู่ทิศทางที่ได้ยินเสียงเรียกร้องนั้น เล็งไปเล็งหาอยู่เป็นเวลาช้านาน แต่จะได้พบแต่เจออาหารแม้แต่ชิ้นเดียวก็เป็นไม่มีเลย ได้ยินแต่เสียงเรียกร้อง ยั่วใจนะให้หิวกระหายอยู่อย่างเดียวนะอยู่อย่างนั้นตลอดเลยสภาพการเป็นอยู่อย่างนี้นับเป็นเวลาหลายร้อยหลายพันปีโดยทั่วชีวิตที่เขาเกิดเป็นเปรตนั้นในเปตติวิสยภูมิที่กล่าวมานี้เป็นกล่าวถึงชีวิตของ แห่งสัตว์เปรตนะที่เป็นไปโดยส่วนมากเท่านั้นแต่เมื่อจะกล่าวถึงประเภทแห่งเปรตแล้วก็มีอยู่มากมายเหลือที่จะขนานับ ได้ต่างจาก ได้นะต่างเปรตต่างจากลักษณะมีอาการแตกต่างกันไปทั้งนี้เพราะกรรมชั่วที่เปรตทั้งหลายเหล่านั้นได้เคยกระทำไว้มีประเภทแตกต่างกันนะมีประเภทแตกต่างกันเพื่อให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้ทราบลักษณะการ แห่งเปรตต่างๆนั้นจะขอนำเอาเรื่องเปรตซึ่งมีปรากฏเด่น ซึ่งปรากฏมีในลักษณะสังยุตมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปนะวันนี้ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีประการฉะนี้เรื่องคลิปต่อไปคลิปที่2ก็จะเป็นเรื่องของเราของพระอรหันต์เป็นเปรตก็ขอเชิญท่านตั้งใจสดับต่อไปในคลิปต่อไปกันแล้วกัน